ต่อมาจะเป็นในส่วนของการ ใช้งาน notification หรือว่าการแจ้งเตือนครับผม ก็คือเรามาที่ในส่วนของตัว hamburger ขีด3ขีดด้านบน กดที่การแจ้งเตือนครับผมจะเห็นว่ามีตัวเลขอยู่ ก็เรากดไปดูที่การแจ้งเตือนได้ครับผม เมื่อกดดูที่การแจ้งเตือนเรียบร้อย ระบบจะมีการบอกว่าออเดอร์ที่เราทำการซื้อถูกอนุมัติ เป็นการอนุมัติชำระเงิน อนุมัติแบ่งยอดแล้วหรือเปล่า หรือว่ามีการปฏิเสธการชำระมา หรือว่าปฏิเสธการแบ่งยอดมา เราสามารถดูออเดอร์พวกนี้ได้แบบนี้ครับผม ก็คือจะมีกรณีที่ดูทั้งหมดกับดูที่ยังไม่อ่าน ดูที่ยังไม่อ่านก็จะโชว์ออเดอร์ที่หรือการแจ้งเตือนที่ยังมีตัวไอคอนสีน้ำตาลด้านบน หรือก็คืออันที่เรายังไม่ได้อ่านนั่นเอง ทั้งหมดก็จะมีรวมอันที่เราอ่านแล้วด้วยแบบนี้ครับผม คราวนี้ถ้าสมมุติว่าเรากดเข้าไปดูในส่วนของ กรณีออเดอร์ไหนสักออเดอร์หนึ่ง กดเข้าไปมันก็จะ พามาสู่หน้าลิงก์ในส่วนของตัว ออเดอร์นั้นๆที่มีการแจ้งเตือนเข้ามาแบบนี้ครับผม เรากดกลับแล้วก็กลับไปดูในส่วนของตัวการแจ้งเตือนอีกครั้ง ตัวจะเห็นว่าตัวไอคอนสีน้ำตาลหายไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเราอ่านไปเรียบร้อย ถ้าเราต้องการจะอ่านทั้งหมด เราไม่อยากเห็นแจ้งเตือนเพราะว่าเรารู้อยู่แล้ว เราก็กดอ่านทั้งหมดได้ครับผม เมื่ออ่านทั้งหมดปุ๊บก็ในส่วนของตัว ไอคอนสีน้ำตาลก็จะหายไป แล้วก็ในส่วนของตัวการแจ้งเตือนก็จะไม่มีตัวเลขครับผม เราสามารถดูการแจ้งเตือนแล้วก็ไปยังหน้าออเดอร์ดังกล่าวที่ถูกแจ้งเตือนมาได้ดังนี้เลยครับผม จะเป็นในส่วนของ การแจ้งเตือนประมาณนี้ครับ